สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้หลังจากที่เราได้ทำการทดลองในการติดตั้ง Super ไนน์ XAMPP นะครับแล้วเราได้ทำความรู้จักกับโปรแกรมที่ชื่อว่า PHPMyAdmin สำหรับการจัดการ database MySQL ในคลิปนี้ครับเราจะมาทำการทดลองในการที่จะสร้าง database ขึ้นมาใหม่นะครับ ซึ่งรายชื่อของ database ก็จะปรากฏอยู่ทางด้านซ้ายมือนี้นะครับ อันดับแรกในการทำงานกับ database เราจำเป็นที่จะต้องสร้าง database name ขึ้นมาก่อนหรือว่าชื่อ database นะครับ คลิกมาที่ new นะครับ ก็จะปรากฏในส่วนของการ create database เราสามารถที่จะใส่ชื่อ database name แล้วก็เลือกประเภทของ การเข้ารหัสเก็บข้อมูลได้ทันทีนะครับในที่นี้ผมจะ ตั้งชื่อ database นะครับว่า db underscore one นะครับ และเลือกรูปแบบเป็น tis หกสองศูนย์ Thai ซี ไอ นะครับ เพื่อที่จะให้รองรับภาษาไทย เมื่อเราทำการ create นะครับ ก็จะได้ database นะครับที่ชื่อ ดี บี วัน ขึ้นมานะครับ นี่คือการ create database ผ่านทาง จี ยู ไอ นะครับ หรือว่าผ่านทางเว็บของ PHPMyAdmin ซึ่งก็จะมีซึ่งก็จะมีชื่อของ database ปรากฏอยู่ทันทีนะครับ เมื่อเราทำงานผ่านทาง new ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะเลือก create database ได้ตามความต้องการ ซึ่งโดยปกติถ้าเราไม่ create ผ่าน จี ยู ไอ นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องใช้ command ในการ create database นะครับ ด้วยการพิมพ์ command ที่แท็บของ console หรือว่า เข้าไปทำการ run command ผ่านทาง จี ยู ไอ โปรแกรมตัวอื่นเพื่อจะสร้าง database ขึ้นมา และนี่ก็คือความสะดวกในการที่จะใช้ PHPMyAdmin ในการจัดการ ฐานข้อมูลนะครับบน MySQL ครับ ขอบคุณครับ